สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับตัว Corolla Cross จี อาร์ ใหม่ที่โชว์รูม Toyota ล้านนากันครับผม เรามาดูกันว่าตัว Corolla Cross จี อาร์ ใหม่ ปรับเปลี่ยนอะไรไปจากเดิมบ้าง และมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาครับผม Corolla Cross จี อาร์ ใหม่ครับผม ให้การตกแต่งกระจังหน้าใหม่ครับผม ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น พร้อมกับพวกชุดแต่งสเกิร์ตตัวใหม่มา ด้านข้างมาที่ลายล้อไม่เหมือนเดิมอ่าจะเป็น two-tone ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น มาพร้อมกับชุดแต่งด้านข้างเลย ไฟท้ายปรับเปลี่ยนจากโทนสีแดงเป็นปกติกลายเป็นโครมใสครับผม พร้อมกับตัวโลโก้ จี อาร์ Sport กัน ด้านนอกก็จะมีปรับเปลี่ยนประมาณนี้ ตัวหลังคาสีดำเข้าไปด้วย ซึ่งตัวเดิมจะมาแต่สีล้วน อันนี้เป็นสีขาวตัดดำ สีแดงตัดดำ และสีดำล้วนมีให้เลือกถึง สาม สีกันเลยทีเดียวเชียว ที่เหลือเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง เชิญครับ โทนสีเบาะเมื่อก่อนเราจะคุ้นชินกับรถสีขาวเบาะสีแดง อันนี้จะเป็นเบาะสีดำมา พร้อมกับคลิปตกแต่งตรงกลางเป็นสีขาว แล้วก็ที่หัวหมอนจะมีโลโก้ จี อาร์ ฝังไว้อยู่ด้วย ตัวพรม จี อาร์ และอะไรเอ่ย โช้คกับสปริงปรับเปลี่ยนมาใหม่สำหรับชุดตัว Toyota จี อาร์ ด้วยครับผม สิ่งหลักๆ น่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งน่าจะมีประมาณนี้ของซอฟต์แวร์มีปรับเปลี่ยนนิดนึงครับผมตรง Adaptive Cruise Control เมื่อก่อนครับผมเขาจะชะลอให้จนถึงรถเหลือความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตอนนี้ปรับมาใหม่ละ ลดความเร็วจนถึงจุดหยุดนิ่งครับ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย โอเคครับ วันนี้น่าจะมีโดยประมาณเท่านี้ อยากจะเชิญชวนทุกคนครับ เข้ามาทดลองขับมาชมตัวจริงได้ที่โชว์รูมโตโยต้าล้านนาครับผม